เลยพอดี
เป็นตาแสบแฮมาจ้ามาจ้า FC แอนอรดี คือกันเด้อครับขอบคุณหลายๆค่ะพี่แสบจ้าสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีทุกคนนะคะที่อยู่หลายๆจังหวัดด้วยที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ มากินข้าวเย็นสวัสดีน้องแจ็คเด้ลายไทยด้วยค่ะ
อิ่มแล้วเด้
แล้วพูดให้
1,600
เอาตูดไปหาผู้กินเนาะ
ขอบคุณ
มันสิบ่หมด
มักอันนี้ไหมคะ
ลูกแบบนี้เนี่ย
นี่แล้วมันอิ่ม
ยายอยู่นี่แหละค่ะ FC แม่พี่แอนพะนะ
บ้านเถอะจ้าจ้า มาเข้า
มามาพอดี
เอาของมาให้ยาย
อืม
สวัสดีคุณเฮงค่ะ มาค่ะ คุณชนละทิศคะกินข้าวค่ะ เป็นตาแสบเนาะค่ะเห็นแล้วคิดฮอดบรรยากาศยามแลงกินข้าวอยู่บ้านแมนค่ะ
มาเมื่อใครแดงมา
ศูนย์คนกินอ่านกินอ่างป๊าดพี่ตาล ยังมีชีวิตบ่นี่พี่ตาลนี่บ่เห็นนักเทือนี่
โอ้แซ่บฮะพอดีมันบ่เผ็ด แล้วมันอยาก
เพชรเองจะน้อยก็ได้
ย่านสองย้ายแหละกินด้วย ไม่เบาไว้
สิบ่ซื้อคือผมเลยติครับ โอ้ ขอบคุณค่ะ
ไปที่ไหนไปไปว่าเขาจะอายไปเจอขึ้นมาเลย
มีในบ้านมีบักเห็บบ่
มี
โอ้ก็มันมีรถจอดเลยบางเรื่องนี่ผมไม่ได้รถ บาทเลยอยู่หน้าไหมตัวในครัว
เล็มเล็มเล็มน้ำมันเนี่ยอร่อยนะ
มันไปทางคุณก็ คนมาทางคุณเด็ก
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
เด็
ทำไหม
มันสามมายังสี่สี่เลย
ใช่ทางที่ได้เรียนกันเลย
น่าจะมีถั่วงอก
อยู่หน้าบ้านก็สิบายอยู่ในเสียงเลย
แมนค่ะ
ป่าห้องตามตามขึ้น
สุดๆ
ปีจากบ่กล้าเหยียบเลย ย่านเนี่ย
เอาสอบไปยัง
เตะ
ได้หลายอย่างเลยค่ะลาบไก่
กล้าเหยียบเลย
น้ำยาข้าวปุ้นตำบักหุ่ง
มันย่านมันจะเขา ไม่อยากตีได้
ก้อยไข่มดแดง
กูว่าอยู่อีแตนมันบ่ย้านเด้อ่ะ มันเป็นคนหน้ามึนมึน
เปียกโทรศัพท์สิเปียกเปียกแล้วเปียกมาแล้ว
บัดนี้คันมันบ่อยู่เรือนแม่เฒ่าภูมันก็สิอยู่หม้อง
อุ้ยมา เจ้าอยู่นะมีปูอยู่นะมีปูไปนะ
ก็ไปน้าสิ
เอิ้นชื่อข้อยซื่อๆข้อยก็กินข้าวแซ่บโอ๊ยไม่ขนาดนั้น ยังบ่เลิกงานจ้า เอา
<laughs>
เปิดเพลงให้หลานเบิ่งซั่นเดะอั่น
หงแล้วเมื่อนี้หงแล้วแล้วหมดไหมเนี่ย
โอ้คักแล้วมื้อนี้
น้ำจิ้ม
มาลงหลังน้ำต่อ
คือยั่วแท้ครับ มาค่ะพี่แพน กินข้าวอยู่ก็งามเนาะครับ <laughs> ถ้าเบิ่งอีกจัก10 ปีสิเฒ่าบ่ <laughs> สิเป็นจั่งใดฮึสิเป็นพุงใด กินแซ่บหลายโอ๊ยให้กินแหน่ค่ะ ลางเที่ยก็แบบทรมานทรมานกับการแบบ อยากกินอะไรโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากขอได้ไหมสักวันจั่งซี้แหม
เอาคือบ่มีคนเว้ากับไผเลย
เอ้า คือบ่มีคนบอกกับไผปะนะ
มีคนบอกกับข่อยว่าแล้ววันนะ
ไลฟ์สด
บอกกับคนไหน
มาจ้ะพี่มนต์มากินข้าวจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อากาศดีจ้า อุดรฝนตกตอนนี้อยู่ห้วยเตยค่ะ
ออกจาก
อยู่ซัมซุงค่ะ
ออกหรือยกเลิกวะ
อิหยังอ่ะ ออกจาก YouTube
แล้วบอกแล้วก็เห็นแต่ข่อยนี่หันกับ
เออมันก็วางค่ะ
ขอบคุณน้องเฟรนส่งดาวมาให้
เจ้า บ่แม่นอัน
สวัสดีค่ะมาค่ะพี่สมโพธมากินข้าว
ทางข้างมันบ่
พี่แอนแหนตีนไก่ให้เบิ่งแหน่จ้ะ เอา FC อยากเห็น
แม่ตีนไก่ก็สวยจ้า
อยากรู้ว่าแหนตีนไก่แล้วสิผู้หายบ่
ตีนไก่มึงดู
เอามันคือบ่มีภาพอย่างล่ะ
จับแหงมึงดูแอม
เอาเน็ต
สีสวยวะ
ข้างบนข้างบน
จับแหงตีนไก่ก็สวยหรอกคนสวย
ตีนไก่บ่เปื่อยนี่ล่ะประเด็นน่ะ มันสิแหนยากนี่แหล้ว เนาะยายเนาะแต่ยายหนูกินอันเดียวก็
แต่ว่ามันเต้นใส่ตาเลย
ขาเดียวกัน
ยายหนูกินขาเดียวก็เมื่อยแอ้แหละ
เออส่วนสิแหนได้ติ
เดี๋ยว
เขาเนาะ
ตีนไก่มันใหญ่ค่ะ ขอ
ว่าตะกี้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยว เดี๋ยวนี้แม่น้ำใหญ่ไว้
เอา
กูเป็นผู้กินต่อ ม่วงสุกไปอยู่
อิหยัง
ม่วง
บักม่วงใหญ่บ่
อยู่ใส่
หลังบ้านได้กินหลายหน่วยแล้ว
เอา
จนว่า ล้นซุมือ
กูเอาเงินเขามา100กูให้ในใจอยู่ กูให้ม่วงไปเขาอยู่
ไปยี่สีไปเอาเดี๋ยว20 บาท
สวัสดีค่ะ โอ้ ขอบคุณดาว 1,100 ดวงค่ะ ข้าวเดียวบ่ได้เบิ่ง
ช่วงนี้ก็ให้แต่กำลังใจกันเนาะ ว่าเฮ็ดงานบ่ได้นั่น
มาค่ะมาค่ะอิ่มแล้วค่ะกินนานแล้ว เฮ้ย หมู่บ้านห่อนหลายกินกินแตะน้ำกินแตะน้ำเขาอันเฮ็ดแนวกินกินเขาวได้สองคำนี่แหละ
ก็จะฮ้อนนี่แหละแก มันหน้าบ้านนี่
ม่วง ม่วงสุก
มาจะได้อาบน้ำแล้วค่อยออกมานี่ค่อยส่ง ยังสบายคันเป็นแบบ
อยู่อุบลคือฝนสิตก บ่ได้ไปแมวล่าจ้า
เงินหนึ่งแสนมา
แหนเป็นแต่แซ่บแต่
แผนกกินกับแผนกนอนเฝ้าอย่างเดียว
หนาใครเนาะ
เอาไปใส่ไปนอนเฝ้าแต่เขา
หมอลำไฟไส้น่ะไหม หนาใคร
เดี๋ยวไป
อยากเห็นน้องแอนล่ำแล้วไก่
สาวบุญหน่อยเนาะ สาวบุญ
Hello dear how is Thailand สวัสดีค่ะ FC จากโคราชขอบคุณค่ะ
มัน
ส่งไปแล้วหารอยเธอว่าเห็นอีหลีเตะ
มันกินคิวนึง
ส่งมาอีกแน่พี่ตาลจะให้หน่อยหลายแล้วนะพี่ตาลสิมาหาลอยดวงอีหยังเนาะ โอนเงินเข้าบัญชีเลย อยากกินข้าวปุ้นน้ำเด้ไออ่อน มามามา ฝนตก ตกไปแล้วค่ะ ทางพุ่นกินข้าวกับหยังนะเนาะมาข่อยอีอีโอ จีรพันธ์กินข้าวกับหยังบูมื้อวานนี่ว่าลาบเป็ด แอนก็เก็บเมียนเฮียนเมียนหยังอยู่บักอาดว่า
เพิ่นฮ้อนหลายว่ามันลาบหัวกินแล้วบ่
จีรพันธ์
ถ้าเคยได้ง่วงนะ
อยู่ทางบ้านยายฝากกำลังบึมบึมอยู่จ้ะ
อยู่ไสจังหวัดใด
ชานุมาน
นาเมืองมาศรีสะเกษ
<laughs> คนละพวง สวัสดีค่ะน้องแอนสามีพี่มักแห้งขอรูปพร้อมลายเซ็นฝาก พี่สามาก็ได้ <laughs> อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจะทยอย
ยายว่าสิมาเอายาให้เงี้ยเรียกเนี่ย
ติ กินข้าวแล้วเลย
ใครก่อน
ลืมซ้ำ ตา เราง่วงไป
ไม่เอาทิมมาเนี่ยนี่
บ่
เอาไข่ไว้
น้ำมันก็จะเทียบจะเดือดแกไว้เนาะ
น้ำหยัง
FC กำแพงเพชรครับ เอาขอบคุณค่ะ บ้านย่าพี่แอนก็อยู่กำแพงเพชรเหมือนกันค่ะ
น้ำนมไหลหลายเลย
กินได้น้ำนมเจ้าก็สิหลายน่ะ
กินโลด
ยา
เป็นมีจ่า
ขอบใจหลายๆบ่รู้แต่ว่าบ่รู้สิได้
ที่ใจ
ที่ได้เป็นยาแผนไทยไหมเนาะ
พ้อเลาตอนใด
ที่
แพทย์แผนไทยไหม
อืม
ข่อยก็ไปเรียนน้ำเล้าหั่นล่ะ ก็จบมาจากหันเนาะ
จ้า
ไปได้ช่วยสินะจัง
ได้7 มื้อได้ทับหมอเกลือ เพิ่นก็สิเฮ็ดหมอเกลือมาทับให้
เอ้
ทับ5 มื้อ ครั้งละจักบาทบุตลาดก็สิไปจ่ายเพิ่นเพราะว่ามันแม่ใหม่
สวัสดีค่ะ
บ่ได้อยู่ไฟ
น้องแอนวันนี้อย่าลืมอาบ
บ่ได้อยู่ไฟ
แสงจันทร์นะครับกี่ทุ่มนะพี่วิทย์ อาบน้ำไม่นั่นอ่ะ
เฮ็ดจักมือเดียวนี่
คือสิดีใจ
เฮ็ด6 มื้อแล้วแม่นบ่ อีจองไหม
พี่แอนอายุ 28 ปีนี้29ค่ะ
เอาวันที่20
เดือนกันยายนนี่ 29สวัสดีพี่แอน
ไม่6 มื้อนี่
ได้6 มื้อแล้ว
FC จากสารคามบอระบือ FC ศรีสะเกษมักเสียงน้องแอนหลาย
คือบ่กินลาบเป็ดจัง
5 ทุ่ม 40
โอ้
ไปเลย
สิบ่หลับก่อนติเนาะมื้อนี้
อืม ก็อยากอายเพิ่นแท้
เอา
เอาแล้ว
อยากอายแฮง
จำไว้
ฝนตกยายหนาวยายเลยห่มผ้า
อืมหนาวไหม
หนาว
มานั่งที่รถ
มันบ่เกี่ยวหมากที่มีหยังหรอก
ลาบเป็ด
โอนไปยังบัญชีหล่นบ่เอาอีกแน่
บ่ลาบไก่ บ่ได้ยิน บ่มากินข้าวแล้วบ่
นักหนาสดขอบคุณค่ะ
ทางให้ก่อน
มาอย่างเดียวนี้
FC จากอเมริกาขอบคุณนะคะ
ไปใจตื้นกัน มาได้ปุ่ม
28จะเจอกัน
โอ้ยแต่ว่าทาง
โอ้ยมันจะกรอบก็ยังไง
มีบ่แห้งดิ
มันยังกระด้าง
ขอเป็นแฟนคลับคนใหม่น้ำเด้อครับได้
นี่มองเลย
โอ้ยงามๆเนาะ
เลยค่ะพี่อาทิตย์ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าโตมัน
น้องแอนบอกยายเดินมาเบิ่งหน้าแน่พี่ตุ๊กตาลูกแม่วง
ออกครับน้ำหวยน้ำมัน มันเอาครับ
แม่ยายสิเอาคั่วไว้ให้กิน
บ่ก้มเข้าไปใส่
ได้
พี่ตุ๊กตาลูกแม่วงหน้าฟ้าลูกยายวันทองคิดฮอด
ไปแล้ว
โอ้
เอา
พี่ตุ๊กตาไหม
เออไอ้ตุ๊กตาไอ้ลูกไอ้วกแม่
เออนี่เขาอยากบ่เห็นยายนี่
อืมดี โอ้ตีละ
นั่นนะ หน้าขาวปุยลุย
<laughs> ทาแป้งไหมเนาะ
<laughs> สวัสดีแม่นกจ้าอีแม่ ดูแลเจ้าของ
อีตุ๊กตาลูกอยู่วง
คุณยายสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
มันเลย
มันล้มแห้งโอ้ไผ่เดียวไปแม่อยู่
อุดร ครับผมจากอุดรครับ
เนี่ย
FC ใหม่จากเกาหลี
ไปตลาดมาข่อยมาบ่ได้ข่อยอยู่เงี้ยเลย
มองหน่อยๆนะ
เกิดวันที่6กันยาค่ะ FC จากปาปัวนิวกินีครับ
ลึงก็เอามาโลดลึงตัวไล่ๆ
FC พระธาตุพนม
อืม
FC จากอุบลเห็นหน้าหมอยำแล้วคิด
เหมือนมันแบบ บอกว่าบอกบุญน้ำหอม
ฮอดหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเนาะคิดฮอดหน้าเวทีคือกันค่ะ
คือว่าซุ่มนุ่มอ่ะ
เอา
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง น้องแอนคุณยายสวยจังเลย
<laughs>
กล้องเขากล้องนึงไป
เราจะเป็นสาวคุณ
วู้ สวยจะเป็นสาว
จะเป็นสาว
FC เกาหล
ที่ลาข่อยหักได้นั่น
ี
เป็นยังไง คือคนโหดเนี่ย
ทั้งสอง
แต่ยังสรุปอย่างนี้สิ
นี่แหละน้ำยาขนมตีนไก่ ตับไก่
ฟานบอก
คือหยังกิน
มาครับ เขา
ปานมาหุ้งขามาหุ้งสิตามาหุ้ง
ซอยจุสิมาก
แซ่บคือหยัง
ซอยจุเดี๋ยว
แต่ว่าหุ้งแซ่บแซ่บว่ะ
พี่แอน
หุ้งเพิ่นก็บ่ยาวดิ
ไม่ได้ใกล้บ้านแพงค่ะ เพลงแอลลันมวนอ๋อขอบคุณค่ะ เพิ่นอยู่อเมริกา ยายแข็งแรงนะคะ ขอให้คุณยายแข็งแรงค่ะ FC เกาหลีรักแอนและคอยติดตามขอบคุณค่ะ มักหลายแอนอรดี ติดตามอยู่ปฐมแล้วคุณหมอแยมข่อยได้ยังกินข้าวแรงเนาะครับความสวยนี่แกออกมาจากยายเลยเนาะ
เออ
FC หลานหลับยาโส FC ภูผาม่านงามคือคุณยายเลยเนาะโอ้คือมิตรมีผู้หยองแท้
ผู้ใดบอก
เออมื้อนี้วันศีล ยาย
สวัสดีพี่นัตตี้
คุณยาย
วันนี้วันศีล
วันศีลไปผูกแขนให้ร้านแม่แขนให้ร้านหน่อยแม่
ถูกแล้วอะ
ถูกแล้วบ่
ยายกินหมากแซ่บบ่พะนะ
แซ่บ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 
ยายสวยกว่าแอน ยายได้จักปีละจ้า
โอ้ยได้70แล้ว
ยาย70
ไม่เจ็บ
เรายังยายได้จักปีละจ้าเรายังงามอยู่พะนะ
จะมัน
ยายได้77 78ดิ
ว้ายสิมา70 ปี78แล้ว
8 ปี
โอ้ยมันได้หลายแท้
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่78แล้วมะ
พอยี่รุ่นนั่นพอยี่รุ่นตาย76ไม่ยี่รุ่นเลย77 ปีไม่ยี่รุ่นตาย3 ปีแล้วไม่ยี่รุ่นเลย
เห็นยายเรียนแล้วคิดหอดยายอยู่ขอนแก่น
พอสิของ
สอกกระต้าหมากยายมีเงินบอไปเสียงไว้
มี
ใส่ใส่
ถึงเลขอยู่76 67เรา
ตัวซื้อนี่แหละพะนะสวัสดีค่ะคุณยายสบายดีหลานสาวงามได้ยาย จะไม่กลับหลัง
ไปได้ไหมล่ะคุณยาย
ไป
โอ้ย
ไปยังไง
ได้ยังกินแน่ก่อ
กับบังฮ
มุ้งกับยังมา
ตำหุ่งกับหยัง
ตำบักหุ่งกับอาหารญี่ปุ่น
อีหยัง
ต้มมาม่า
โอ้โห
มือมากินต้มมือมาพอละ
มากินต้มอึ่งด้วยเพิ่นว่า พอว่า โควิดเศร้าเจอกันหนาวิธีสาวหน่อยป้าดอีกโดนอยู่ดอก กระต้ามากับเด็กหน่อย เงียบกริบเลยว่าหลานข่อยบ่แม่นนอนหรอบ่
แต่นอนเหรอแม่ ปิดไฟเหรอ
เต้
แต่ว่าแม่ว่านอนหรอกแม่จะมากินนี่
รู้ยังไงล่ะ
ว่า อะไรตัวเราก็เป็นแม่พัฒนา
คนด่าอะไรไปแย่งไข่มดแดงหน้ากันเอาธรรมศาสตร์ พอคนถามบ่อยเนาะไข่มดแดงจะน้าเจ้าหลายเดียว ก็มันก็หลายดีนี่นี่เนี่ย ว่าน้าเขาไข่มดแดงหลายดีเนี่ย
มันจะมีทางหมองทางไม่เห็นนะคนบ่เห็น
หาย่ำ งามคือยายนอจ้า
ตามไป
เขาเห็นของเขาหรอกเขา
ขอเพลงแหน่ขอบคุณพี่สาลาเต้เอนโดฟินนะคะ ขอบคุณดาว 50 ดวงด้วยค่ะที่มอบให้นะคะพี่
ปล่อยแต่ยังอยู่
เอล่าขึ้นเว้นเหนื่อยๆกับเปิดเมืองหนังแอนล่ำหายโอ้ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้า
ก็ไม่ได้ว่าใส่ว่า
แม่โคกับสาม
คิดฮอดยายหนู อัน พี่นิ้วไหมนิ้วไออ่อนไหม
คนละหมองเลย
จากได้ไหม
ไม่ได้ไปร้องเพลงค่ะ งานเล่นไม่ได้นะคะ
บอกเงี้ยนี่แหละผู้ใดเสียพวงมาลัย
นุ่มมากไผเลี้ยงวัวให้ บ่ไปเอางัวเขาคอกบ่ โอ้คลิปเลี้ยงงัวนี่ดังเนาะ
ก็ไปก็มาสิกันนะ
แม่ได้ยังกินเลี้ยงน่ะ
อาแต่บ่ฮู้
แม่นี่ค่ะ แม่เฮ็ดหยังตำบักหุ่งจ้ะนะ โอ้ โอ้ ก้อยไข่มดแดงคือกันแม่
จะมาได้หลายแฮะแท้
เพื่อน
เว้ยเดี๋ยวแม่ไข่มดแดงแม่แสนไหนแม่
ไหน
แสน แม่ แม่
โอ้ยไปแง่มา
เฮ้ยนะ ได้หลายแฮะเนาะ
ให้มาเด็กซื้อ
โอ้ย
คอยไปขายคุ้มกันละวันนี่
ยายสวัสดีจ้าแม่
จ้า
พอ
จะเปลี่ยนอยู่
เรียนตัว
เฮ้ยว่าแม่นี่หรอกพอเขาไปหน้าหมู่บ้านนี่เขาเห็นห้อยคนแง่อยู่มาเสาเลย
เพื่อนให้เนาะ
เออว่าไปคือ
ตำบักหุ่งสู้พ่อกิน กินได้ปะล่ะ
ผงชูรสนี่มันต้อง
อีหลับ อีชมพู่
วัวตะไคร้
ไก่ผู้ใดบุกมาวะ เก้าคนอยู่ด้วยเหรอเขาก็เบิ่งวัด แยกได้หมดเลยขาย
อ่า พ่อสวัสดีค่ะ ไม่ได้หวัดดีพ่ออยู่
สามของหนึ่งมาเอาเนี่ย
ชอบแม่แอนมากๆพ่อสวัสดีค่ะ
ใครชอบแม่ข่อย
โอ้ทั้งหลังไหม
เขามีแต่อายุน้อยร้อยล้านอันนี้อายุน้อยร้อยโล
ผัวเอื่อยมักเบิ่งเจ้าโอ้โห หักบ่ได้ลืมใหม่บ่ลงจากถอนนะครับคุณยายดูแลสุขภาพด้วยนะครับ FC ปจ เบามาก เมื่อขายขี้งัวตีเขาวะ <laughs> เบามากเมื่อขายขี้งัวตีเพิ่นว่า สวัสดีพี่กอฟ พี่กอฟอยู่เมืองนอก
ขายขี้งัวก็ได้ว่าซั่นเด้ สอบละ อุ้ยคนซื้อขี้งัว
สี่ถุงร้อยส่งทางนี้นะเด้อ
ฮะ
สี่ถุงร้อยส่งทางนี้นะขิงว่า
ขี้งัว
เออจะเอามาใส่มันเห็นไหม
<laughs> ขอบคุณพี่เบญจพรนะคะส่งดาวให้50ดวงเห็นยายแล้วคิดฮอดยายอยู่บ้าน ได้หยังกินแลงบอกค่ะพี่ตุ๊กอัน ก้อยไข่มดแดงตำบักหุ่งลาบไก่ น้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมเส้น
แซ่บหลาย
แซ่บหลายว่าอยู่เพียนงามคือไผงามคือยายนี่จอสัน
บอกจะกล้องก่อน
ก็บ่ได้อยากอายอยากย่องก็คือผู้นี้
นั่น แหละ ขอบคุณพี่ก๊อฟค่ะ
แต่มันสวยอีหลีเนาะกระดังแหลมไปแลบอยู่
จมูกสวยคือคุณยายคือจมูกน้องแอนเลยค่ะจมูกรับทรัพย์เป็นว่าโอ้ยสา
เออ
รับทรัพย์บ่ รับตลอดเลย รับตลอดเอ้าคือให้ดูแท้เอาบ่ปะนี่เอา
นี่ใส่ยุติ บอสิ
พี่มาก24ค่ะ ลองว่าจบไหม ยายคือเขียวหมากเป็นตาแสบแท้
เขาเรียกไป
เที่ยวหมากนะ
โอ้ โอ้
แม่มีบักทั่วบ่นี่แม่ แม่มีบักทั่วบ่
ชอบพี่แอนสัญญากับใจ ร้องเพลงคู่กับมากให้ฟังในมากบ่อยู่ค่ะ
แม่เห็นโคมไฟข่อยบ่
บายเลยเด้อคิดฮอดบ้านยายหนูกินข้าว
อันนั้นไง
อันนี้น้อยนะไอ้จักว่าไว้หันบ่นี่
หลายๆเด้อคิดฮอดกันนะ
เอาสายไฟให้เด้อก่อนนะ
มันอยู่ในตู้
ยอดไผ่
อยู่ในอัน
สำน้อย
กับยาอาคุณแม่คุณที่ใจ
เสียงแคนเล่นแตรแผ่วมา
ในตู้
อกสาวบ้านนา สิบ้าคลั่งตายอกสาวบ้านนา สิบ้าคลั่งตาย คนน่ะ
ที่กินหยังมันมาหากิน
ลูกสาว
โทษขนมตัว
อ้วนน่ะ
อันได้ขนมมามันกินงับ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 หลาย
ขี่อ้อนคนสวยของแม่
มื้อนี้ว่าออกจากไหนเฮียนวะ
อย่างมาบุ พ่วนนะอันนี้ก็ย่านได้เลื่อนเอาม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 า มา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  น้องไปแล้วเด้อรักได้หลายอย่างเลยค่ะกินอิ่มแล้วพี่น้อง บัดใดน้องน้องมากสิขายงัวพะนะ พี่ไลออน แม่ใบตองกับน้องไลออนเอา ขี่อ่อน เบามากไถหน้าแล้วไป
อุ้ยจะว่าสิได้กินเนาะตำบักหุ่งแม่
<laughs> ยายว่าจะได้กินง่ายว่าแต่บ่คง
ก็เลยจับ
ผู้น่ะผู้ทากินเขามายืนกดดันแล้วนะ
แกผมส่วนกว้างหนึ่งเนาะ
รถขนหยังใส่แน่
ชอบพี่แอนมากๆเลยแต่ไม่เคยเจอตัวจริงดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ FC โคราช
กินได้แล้วเนาะ
คุณยายก็กินลาบไก่คือกันค่ะกินข้าวปุ้น รักษาสุขภาพเด้อไปเบิ่งมะลิก่อนมีโอกาสสิไปยามได้ค่ะ
คนหยังผงชูรสจะเบิ่งผงปลาแดก
พี่ น้องแอนเหมือนคุณยาย
จะเบิ่งผงชูรสใส่แน่
<laughs> แล้วเบิ่งผงชูรสใส่แน่อื้อพนะยายถ่วง
ใส่ให้ใส่เงินมันก็แซ่บตัวใส่หลายแซ่บหลายคนยังเห็น
พอแล้ว